ครับ ก็ยังมีเรื่องนะครับที่ผมว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ยังรอฟังคำตอบนะครับของคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรีอยู่ นะครับเพราะว่าประชาชนก็เป็นผู้ที่ต้องเสียภาษีใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเราเริ่มได้เลยเนาะนะครับผมว่าในกรณีของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับที่ออกมารับกลางสภาแล้วว่าพฤติกรรมนะครับที่ผมเนี่ยได้อภิปรายไปว่ามีการใช้ตั๋ว PN เนี่ยนะครับในการ นะผมเรียกว่า ทำพิธีกรรมเป็นการซื้อหุ้นจากคนในครอบครัวเนี่ยนะครับซึ่งคุณแพทองธารก็รับว่าจริง แล้วรับด้วยว่า เพิ่งจะ คิดจะจ่ายกันในปีหน้าซึ่งผมคิดว่าประโยคนี้ทุกคนก็คงได้ยินจากแพทองธารอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมว่ามีประโยคหนึ่งที่ประชาชนทุกคนเนี่ย ยังต้องการรอคำตอบจากอธิบดีกรมสรรพากรอยู่ ที่นายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารบอกว่าก็เป็นเรื่องปกติที่คนในแวดวงธุรกิจเขาทำกัน ผมต้องชี้แจงอย่างนี้ว่า มีหลายคนก็บอกกับผมว่า แบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ใครๆเขาก็ทำกัน ผมก็ถามกลับครับว่า ใครที่ทำกันช่วยแสดงตัวหน่อยได้ไหม คุณรู้ไหมว่าใครทำคุณช่วยบอกให้หน่อยได้ไหมว่าคนที่ทำแบบแพทองธารชินวัตรเนี่ย ที่ซื้อหุ้น นะฮะ โดยที่ใช้ตั๋ว PN ไม่มีดอกเบี้ยไม่มีกำหนดวันจ่ายเนี่ย ใครเขาทำกันที่เขาบอกใครๆก็ทำกันอ่ะใครหรือใครที่กำลังทำอยู่เนี่ยช่วยยกมือหน่อยได้ไหม รู้ไหมว่าคำตอบที่ผมได้คืออะไร เขาบอกว่าเขาบอกไม่ได้เพราะว่ากลัวสรรพากร อ้าวผมก็ต้องตั้งคำถามกลับว่าถ้าคุณมั่นใจว่าโมเดลของแพทองธารชินวัตรหรือพฤติกรรมของแพทองธารชินวัตรที่ทำอยู่ในการเอาตั๋ว PN ที่ไม่มีกำหนดวันจ่ายไม่มีดอกเบี้ยไปแลกกับหุ้นบริษัท ของคนในกงสีนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายทำไมคุณไม่กล้าแสดงตัวไม่กล้าแสดงตนคุณไม่กล้าบอกต่อว่าใครทำอย่างนี้บ้างล่ะที่เขาบอกว่าใครๆเขาทำกันทำไมมันนิรนามอยู่จนถึงทุกวันนี้ นี่คือคำถามเลย ต่อมาครับ ที่คุณแพทองธารนะครับที่ยังต้องตอบสังคมนะครับโดยเฉพาะอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยจะต้องตอบ ตกลงแล้วพฤติกรรมของคุณแพทองธารแบบเนี้ย เขาทำได้ไหม เพราะมีเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทห้างร้านอีกเป็นจำนวนมากที่เขากำลังจะโอนหุ้นโอนทรัพย์สินให้กับลูก เขาจะได้เอาพฤติกรรมของคุณแพทองธารเนี่ยมาเป็นแบบอย่าง นะก็ง่ายเลยแต่เดิมเนี่ยถ้าเกิดโอน โดยใช้การให้ถ้าให้ลูกเกิน20ล้านก็ต้องเสียภาษีการรับให้ใช่ไหมฮะ คราวนี้เขาก็จะได้ทำแบบคุณแพทองธารเลย คือไม่ต้องให้ แต่ให้ลูกเนี่ยออกตั๋ว PN ซึ่งก็คือตั๋วสัญญาใช้เงินซึ่งมันขนาด A5 เองอะ แลกกันโดยที่ไม่ต้องกำหนดว่าจะจ่ายกันวันไหนไม่ต้องมีดอกเบี้ยเลย แล้วหุ้นก็เปลี่ยนมือจากพ่อไปสู่ลูกจากแม่ไปสู่ลูกโดยที่ไม่ต้องชำระภาษีการรับให้ ผมว่าคุณปิ่นสายสุรัสวดีผมเฝ้าติดตามอยู่นะว่าท่านอธิบดีกรมสรรพากรจะให้ความเห็นในเรื่องนี้อย่างไรจะมีระเบียบที่ประกาศออกมาชัดเจนหรือไม่เพื่อให้การจัดเก็บภาษีการรับให้ในอัตรา 5% เนี่ยมีความเสมอภาคกันทั้งประเทศ เนี่ยคนเขารออยู่เนี่ย แต่เข้าใจว่าจนถึงปัจจุบันนะครับเท่าที่ผมเช็คตอนนี้คุณปิ่นสายสุรัสวดียังไม่ได้ให้ความเห็นในเรื่องนี้เลยและสื่อมวลชนที่พยายามที่จะสอบถามไปที่คุณปิ่นสาย ก็ปรากฏว่าไม่ได้รับคำตอบ วันนี้กรมสรรพากรต้องให้คำตอบแล้วครับว่าพฤติกรรมแบบนี้ ทำกันได้ไหมไม่ต้องให้แล้ว คราวนี้เนี่ยนะครับจะเกิดปรากฏการณ์เลยครับว่า คุณจะให้ทรัพย์สินอะไรกับลูก คุณจะให้ทรัพย์สินอะไรกับใครคุณจะโอนหุ้นไปให้กับลูกหรือให้กับใครไม่ต้องให้แล้วเสียภาษีการรับให้แล้วคือคุณโอนไป แล้วติ้งต่างทำเป็นซื้อขายแล้วให้คนรับออกตั๋ว PN กลับมาไม่ต้องมีกำหนดวันจ่ายไม่ต้องมีดอกเบี้ยถ้าทำได้สรรพากรออกระเบียบมาเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
เห็นในโซเชียลมีเดียก็มีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเขาพยายามที่จะอธิบายชี้แจงถึงเรื่องการ
ครับ
ภาษีของนายกว่าจะต้องเสียจริงไหมแล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ผิดเลยมันต้องไม่เสียอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องให้กรมสรรพากรฮะเพราะตอนนี้คนไทยทั้งประเทศที่เขาจะโอนทรัพย์สินให้ลูกโอนทรัพย์สินให้กันโอนหุ้นให้กันเนี่ยเขาต้องการประกาศแบบนี้ แต่ผมยืนยันนะครับมีคำพิพากษาศาลฎีกาก็ออกมาแล้วนะครับว่าถ้าใช้ตั๋ว PN ในลักษณะจำแลงนะครับการซื้อขายที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงตามเจตนาเนี่ย นะครับ ก็มีความผิดตามกฎหมายนะครับนะฮะ นะแล้วที่สำคัญที่สุดคือ เจตนารมณ์เนี่ยของภาษีการรับให้เนี่ย เกิดขึ้นมาเพื่อตอบสนองพฤติกรรมของแพทองธารชินวัตรแบบนี้เหรอ ผมตั้งคำถามอย่างเงี้ยถามแล้วคนที่ตอบได้ดีที่สุดคืออธิบดีกรมสรรพากรคุณปิ่นสายสุรัสวดีว่าตกลงภาษีการรับให้เนี่ย เขาเกิดขึ้นมาเพื่อรองรับการกระทำแบบนี้เหรอ ถ้าคุณรองรับการกระทำแบบนี้ก็ออกระเบียบมาประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เขาจะโอนทรัพย์สินนะครับโอนหุ้นให้กับลูกก็จะได้เอาอย่างคุณแพทองธารชินวัตรเลย นะครับ
สิ่งที่คุณวิโรจน์พยายามที่จะพูดนี่คือมองว่าถ้ามันซื้อขาย กันจริงเหมือนทั่วไปที่แบบซื้อขายข้ามบริษัทหรือว่าไม่ได้เป็นเครือญาติก็เป็นเรื่องปกติที่จะทำได้
ถ้าเป็นการซื้อขายจริงผมคิดว่าไม่มีปัญหาแต่นี่ท่านนายกก็รับเองกลางสภาไม่ใช่เหรอครับว่า เพิ่งจะคิดที่จะชำระกันในปีหน้า มันก็เกิดคำถามขึ้นกับประชาชนไงว่าถ้าวิโรจน์ไม่พูดจะชำระกันไหม ถ้าเรื่องนี้ไม่ถูกเปิดจะชำระกันไหม อะไรที่เป็นหลักฐานว่าเขาวางแผนจะชำระกัน
ถ้าจะยื่นเอาผิดนี่จะเอาผิดทางอาญาหรือว่าทางจริยธรรมหรือทั้งสองอย่าง
ผมว่าก็ต้องพิจารณาแต่เบื้องต้นผมคิดว่า ความผิดทางอาญาเนี่ยมีแน่นะครับตามประมวลรัษฎากรนะครับซึ่งเดี๋ยวคงต้องมีการยื่นเรื่องนี้กับทางอธิบดีกรมสรรพากรแน่ๆ ผมยืนยันนะครับว่าบริษัทห้างร้านต่างๆนิติบุคคลใดใช้ตั๋ว PN ในลักษณะนี้สรรพากรจะเข้ามาตรวจสอบและตั้งข้อสังเกตโดยทันทีว่าเป็นการจ้างงานปลอมหรือว่าจ้างปลอมแล้วออกตั๋ว PN นะครับเพื่อมาลดกำไรทางบัญชีเพื่อลดการเสียภาษีรายได้นิติบุคคลหรือไม่ ไม่ต้องระดับแบบการโอนกันเป็นระดับพันล้านแบบนี้ผมคิดว่าออกตั๋ว PN เนี่ยนะครับในลักษณะแค่10 ล้าน 20 ล้านนะครับระดับ10 ล้านเนี่ยนะครับผมว่าสรรพากรก็เข้ามาตรวจสอบแล้ว แล้วทำไมกรณีนี้สรรพากรถึงยังไม่เข้ามาตรวจสอบ นะครับเรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากเพราะเป็นความเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมายนะครับของพี่น้องประชาชนด้วย ถ้าทำได้นะครับ ภาษีการรับให้อาจจะไม่มีความหมายแล้วนะผมถามจริงๆใครจะให้ ถ้ามีการซื้อขายหุ้นกันแบบนี้แล้วใช้ตั๋ว PN ซึ่งเป็นกระดาษหนึ่งใบเอามาแลกจ่ายวันไหนไม่รู้คุณซื้ออะไรจ่ายวันไหนไม่รู้ดอกเบี้ยไม่คิด ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ากงสีของคุณแพทองธารชินวัตรขายหุ้นแบบนี้ให้ผมบ้างได้ไหมอ่ะขายหุ้นที่กับสื่อมวลชนแบบนี้บ้างได้ไหมอ่ะ ก็โอนมาสิ 4,000 กว่าล้านโอนมาสิ 1,000 กว่าล้านแล้วทางนี้พวกคุณก็เขียนตั๋ว PN ไปแลกไง ไม่ต้องกำหนดด้วยนะว่าจะจ่ายกันวันไหนนะ ไม่ต้องกำหนดด้วยว่าดอกเบี้ยนะครับมีเท่าไหร่ฟรีดอกเบี้ยไปเลย ถ้าเรายอมรับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องปกติผมว่ามีผลกระทบอย่างมากกับการจัดเก็บภาษีของประเทศและคนที่เป็นระดับผู้นำของประเทศ ควรทำพฤติกรรมอย่างนี้ไหม ถ้าในประเทศอื่นเนี่ย ผู้นำประเทศเขาทำอย่างนี้ เราจะยอมรับพฤติกรรมของเขาไหม แล้วทำไมประเทศของเราเนี่ยมันมีอัตลักษณ์บางอย่างเหรอที่เราต้องยอมรับพฤติกรรมแบบนี้ ผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้เพ่งโทษแพทองธารชินวัตร ผมคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้จะเกิดกับใครก็ไม่สมควรทั้งสิ้นประชาชนทุกคนควรเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมาย นะครับแล้วก็ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 50 วงเล็บ 9 ปวงชนชาวไทยทุกคนมีหน้าที่เสียภาษีตามกฎหมายบัญญัติและผมต้องย้ำตรงนี้ครั้งหนึ่งว่าเสียภาษีมากหรือเสียภาษีน้อยไม่ได้สำคัญเท่าเสียภาษีครบถ้วนหรือเปล่า คุณเสียภาษีมากกว่าใครไม่ได้หมายความว่าคุณมีศักดิ์ศรีของความเป็นพลเมืองไทยมากกว่าใคร ปัญหาคือคุณเสียภาษีครบหรือเปล่าหรือคุณใช้เทคนิคเล่เพทุบายหรือวิธีการอื่นใดในการหลีกเลี่ยงหรือหลบเลี่ยงภาษีหรือไม่ ตรงนี้อธิบดีกรมสรรพากรต้องเร่งให้คำตอบแล้วเพราะหลายคนเตรียมจะโอนหุ้นให้ลูกเตรียมโอนทรัพย์สินให้ลูก เขากำลังจะเลือกวิธีการอยู่ถ้าวิธีการแบบนี้ได้ประกาศออกมาเลย ก็เดี๋ยวหลังอภิปรายไม่ไว้วางใจ ภายในสัปดาห์นี้แหละนะครับหรือไม่ก็สัปดาห์หน้าส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับคือกรณีเทมส์วัลลีย์ นะครับเมื่อวานนี้คุณวราวุธก็ออกมาชี้แจงซึ่งผมก็ยังสับสนอยู่คุณวราวุธอ้างถึงประกาศคณะปฏิวัติปี 2515 ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยของประกาศคณะปฏิวัติปี 2515 เนี่ยเป็นแค่การจัดตั้งนิคมสร้างตนเอง แต่ในรายละเอียดไม่ได้ยกเลิกมติครม.ปี 2514 ที่กำหนดว่าในพื้นที่แปลงดังกล่าวที่เป็นที่ตั้งของเทมส์วัลลีย์เนี่ย มีพื้นที่ต้นน้ำลำธารหรือที่เรียกว่า watershed แสดงว่าอะไรครับ ประกาศคณะปฏิวัติปี 2515 ไม่ได้ยกเลิกพื้นที่ต้นน้ำลำธารตามมติครม. 2514 แสดงว่าพื้นที่ต้นน้ำลำธารก็ยังคงอยู่ และถ้าเรากลับมาดูครับ ปี 2567 นะคณะกรรมาธิการปปช.เนี่ยของสภาเนี่ยก็มีการขอข้อมูลไปก็มีการส่งแผนที่ของที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยนะครับ มาให้ก็ยังปรากฏพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารยังคงอยู่ครับ และถ้าเกิดพื้นที่ต้นน้ำลำธารยังคงอยู่ ตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับตามกฎกระทรวงนะครับฉบับที่43ข้อ14วงเล็บ5ถ้าผมจำไม่ผิด ก็ออกโฉนดไม่ได้ และล่าสุดผมดูการชี้แจงของกรมที่ดิน น่าแปลกใจและน่าตกใจมากๆกรมที่ดินชี้แจงว่าอะไรฮะบอกว่า คณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเขาอ้างมติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติ ผมก็ต้องตั้งคำถามครับว่า มติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเนี่ยมันลบล้างมติครม.เมื่อปี 2514 ได้ด้วยเหรอ กรมที่ดินคุณต้องยืนยันตรงนี้ก่อนนะว่ามติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติเนี่ยใหญ่กว่ามติครม.ได้อย่างไรศักดิ์และสิทธิ์ของกฎหมายมันเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุด พวกเรา ได้เข้าไปอ่านในรายละเอียดของมติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติไหมครับ ให้เข้าไปดูโดยเฉพาะคนที่ประกาศเนี่ยคือกรมที่ดินควรเข้าไปดูอย่างยิ่ง แสดงว่าไม่ได้เอารายละเอียดเลย ในรายละเอียดบอกว่าให้สิทธิการครอบครองแต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์ หมายความว่า ถ้ายึดตามมติของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติ ที่ดินแปลงนี้ที่บอกไม่ให้กรรมสิทธิ์แต่ให้สิทธิครอบครองก็ยังยืนยันว่าออกโฉนดไม่ได้ คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่ามีโฉนดแล้วถูกกฎหมายคำถามตอนนี้คือออกโฉนดกันมาได้อย่างไรทั้งที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารตรงนี้แพทองธารชินวัตรยังไม่ได้ตอบสังคมยังไม่ได้ตอบประชาชนผ่านสภาผู้แทนราษฎรเลย
คุณก็ขอย้อนนิดนึงนะไอ้เรื่องจริยธรรมกับเรื่องอาญาก็ต้องรอให้อธิบดีกรมสรรพากร
ครับ
ว่าไปก่อนถึงจะยื่นได้ป่ะเรื่องจริยธรรม
ครับ นะก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าอ๋อตรงนั้นไม่ผมว่าไม่ต้องรอ
จริยธรรมร้องได้เลย
ผมว่าร้องได้เลยอาญาก็ร้องได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่อาจจะไม่ได้ตรงกันนักแต่เทียบเคียงได้ถูกไหมฮะ คือ เราไม่แปลกใจกันหรอครับว่าคุณออกตั๋ว PN ติ้งต่างทำเป็นซื้อ แล้วไม่มีกำหนดระยะเวลาว่าจะจ่ายเงินเนี่ย พันพันล้านกันเมื่อไหร่อ่ะ แล้วตลอดเวลาเนี่ยไม่มีการจ่ายกันเลยพอวิโรจน์มาพูดในสภา เพิ่งจะมาบอกว่าจะจ่ายปีหน้า แสดงว่าท่านนายกก็รับถูกไหมว่าที่ผ่านมาเป็นการออกตั๋ว PN ที่ไม่มีการจ่าย
แล้วทีนี้คือวิโรจน์จะยื่นสอบอธิบดีด้วยไหมคะหรือว่าจะไปเฉพาะปปชกับตัวนายกอย่างเดียว
ผมว่าเดี๋ยวผมขอเช็คเวลาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอหารือกับพรรคก่อนว่าจะยื่นกันวันไหนแต่ว่ายื่นแน่นอนปปช.นะครับทั้งอาญาแล้วก็อาจจะพิจารณาเรื่องมาตรฐานจริยธรรมด้วยนะครับ
ตกลงสอบใครบ้าง
นะฮะ
สอบใครบ้างนายกหรือว่าเฉพาะอธิบดี
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสังคมต้องการคำตอบจากอธิบดี กรมสรรพากรอย่างมากนะครับคือคุณปิ่นสายสุรัสวดี ซึ่งตอนนี้ทุกคนเนี่ยแต่เดิมไม่ได้ตั้งข้อสังเกตแล้วตอนนี้ตั้งข้อสังเกตแล้วว่าที่คุณปิ่นสายสุรัสวดีไม่ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้เนี่ยเพราะคุณปิ่นสายสุรัสวดีเป็นบุตรชายของคุณปลอดประสบสุรัสวดีหรือไม่ แต่เดิมผมไม่เคยตั้งข้อสังเกตนะ ในการอภิปรายผมก็ไม่ได้ตั้งข้อสังเกตนะแต่ตอนนี้ต้องตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเพราะคุณปิ่นสายสุรัสวดีเป็นบุตรชายคนโตของคุณปลอดประสบสุรัสวดีหรือไม่และเราไม่ต้องพูดนะว่าคุณปลอดประสบสุรัสวดีมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดีอย่างไรกับแพทองธารชินวัตร ครับผมขอบพระคุณครับ
ผมไม่อยากเวลาพี่วิโรจน์เพิ่ม
คะขอ เรื่องค่ะที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการซื้องูเห่าวันโหวต
อ๋อคิดว่าไม่มีหรอกครับ นะไม่มีหรอกครับเรื่องงูเห่างูเห่าตอนนี้ทุกคนสนใจครับว่า พฤติกรรมเนี่ยการใช้ตั๋ว PN เนี่ยของนายกเนี่ยถูกกฎหมายจริงไหมทุกคนจะได้เอาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างจะได้ทำตามเขารอคำตอบจากอธิบดีกรมสรรพากรเขารอการชี้แจงว่าตกลงพื้นที่ของเทมส์วัลลีย์เนี่ยออกโฉนดกันมาได้อย่างไรนะครับ นะก็ตรงนี้ผมคิดว่า2คำถามนี้แล้วยังมีอีกหลายคำถามนะครับที่นายกรัฐมนตรี ควรจะต้องมาตอบเองนี่เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งจนถึงเที่ยงคืนนะครับวันนี้นะครับก็หวังว่าพวกเรานะครับไม่ใช่แค่สสฝ่ายค้านแต่ประชาชนทุกคนต้องการคำตอบที่ชัดเจนจากคนที่ชื่อแพทองธารชินวัตรครับ
พี่วิโรจน์วิเคราะห์ประเมินยังไงว่าโดนวิจารณ์หนักถึงว่าฝ่ายค้านแบบมีแผนนะไม่มีนะประเด็นเบาไป
ก็เนี่ยฮะ พฤติกรรมที่อาจเข้าข่ายการหนีภาษีนี่เบาอะฮะ ผมคิดว่า ถ้านายกรัฐมนตรีหรือผู้นำประเทศของประเทศอื่นเขาตอบกันอย่างนี้นะ ผมว่าเขาถูก impeachment หรือว่าถูกถอดถอนแล้วครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ประชาชนหลายคนที่กำลังเสียภาษีภงด9091เนาะ ผมเห็นแล้วประชาชนรู้สึกเจ็บแค้น นะครับที่พวกเขาเนี่ยจะต้องถูกนะครับเร่งรัดนะครับหรือว่าเร่งรัดหรือว่าพยายามที่จะกวดขันในเรื่องการจ่ายภาษีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์นะครับซึ่งผมไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าการเสียภาษีเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทยอยู่แล้ว แต่ทุกคนเกิดคำถามว่า อ้าวแล้วมารีดมาเร่งกับฉันแล้วทำไมคนอย่างแพทองธารชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีและอีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังด้วยนะครับ ใช่ไหมฮะทำไม อธิบดีกรมสรรพากรถึงไม่ออกมาเร่งรัดให้คำตอบที่ชัดเจนกับสังคม นะ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอหนึ่งรูปนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอถามตอบ ขอบอะไรอย่างเงี้ยตอบ ว่า
กลับไปพักไงกลับไปศาลพัก
ผมว่าต้องดู
เดี๋ยวยื่น
ในรายละเอียดนะเพราะว่าคนละกรณีกันนะแล้วกฎหมาย
ที่อาญาด้วย
มันก็มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมในยุคของคุณทักษิณ ชินวัตรเนี่ยนะครับโอเคแหละมันจะมีข้อสงสัยอย่างไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะแต่กฎหมายมันคนละฉบับถูกไหมภาษีการรับให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์มีผลบังคับใช้เนี่ยตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์2559ซึ่งเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้มันควรจะต้องเลิกกันได้แล้ว
ที่จะอิสระ ก็คือคนที่มาฝ่าย
ก็จริงๆก็ดูจากแหล่งข่าวหลายแหล่งนะครับอิสลาก็อีกแหล่งหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่า อิสลาเนี่ยอาจจะ ให้ประเด็นในเรื่องของการโอนหุ้นว่าทันหรือไม่ทันใช่ไหมครับแต่ในฐานะที่ผมเคยเป็นผู้บริหารมาก่อนผมสนใจในเรื่องของการจ่ายภาษีที่ตรงไปตรงมามากกว่าเพียงแต่ว่า นึกภาพไหมฮะว่าซอสข้อมูลตรงกันแต่ผมมองในอีกประเด็นหนึ่งเนาะใช่ไหมหลายท่านก็มองว่าท่านนายกโอนหุ้นทันไม่ทันถูกไหมแต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะว่าการออกจากกรรมการบริษัทเนี่ย ก็แค่แจ้ง นะให้กับบริษัททราบก็ถือว่ามีผลแล้วส่วนการแต่งตั้งกรรมการใหม่ก็เป็นหน้าที่ของบริษัทใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ การจะออกจากกรรมการบริษัทเนี่ยนะฮะ ก่อนหรือว่าหลังจากการถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยผมคิดว่าประเด็นนั้นเนี่ยโอเคผมเข้าใจว่าอาจจะตั้งข้อสงสัยได้แต่ผมคิดว่าเป็นข้อสงสัยที่ ไม่ได้มีอะไรที่ ฉกรรจ์นะครับแต่ในประเด็นที่ การ โอนหุ้นในลักษณะการซื้อขายแต่ไม่ได้มีการซื้อขายจริง ซึ่งมันพิจารณาได้ถึงผลทางภาษี ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติ ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าสนใจ
ถามเรื่องที่ทำที่ประโยคที่อภิปราย
อ๋อถ้า ไม่เอาละ
ไม่หมายถึงว่าที่ทำไมหลักคำถาม
ไม่เอาละ
มีใครคาใจไหมไม่มีปล่อย เดี๋ยวตอนเย็นครับ
เองก็ออกมาพูดเรื่องนี้เบื้องหลังนะคะเพราะทางคุณวิโรจน์นะเขา